สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven ค่ะ วันนี้เรามา service ประจำปีนะคะ ที่บ้านคุณกุ๊กลูกค้าเก่าของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่บางใหญ่นนทบุรีค่ะ สระนี้จะอยู่ขนาด 4 เมตรคูณ 10 เมตรนะคะ ลึกเมตร 30 ในสระเราปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อนขาวนะคะ ขอบสระปูด้วยพอร์ตเลนนะคะ แล้วก็จะมีบันได สำหรับนั่งนวดจากุชี่นะคะ นี่สามหัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟในสระ3ดวงสีขาวนะคะ บ้านคุณกุ๊กลูกค้าเก่าที่น่ารักของเรานะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีบันไดสำหรับเดินลงสระ2ขั้นนะคะ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบออกกำลังกายนะคะ นี่สระยาวๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ เราบริการหลังการขายไม่ทิ้งงานไม่เทงานลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เรารับสร้างสระว่ายน้ำสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ ที่นี่เรามีครบเครื่องครบวงจรจบในที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ